สวัสดีค่ะ รถสวยราคาถูกนะคะ chevrolet aveo ค่ะ รถยนต์มือ 2 ปี 09 คันนี้ราคา 49,000 บาทนะคะ ราคาถูกแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ภาษีพรบปี 65 chevrolet aveo รถบ้านแท้เกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้านะคะ ภาษีพรบปี 65 เดือนพฤษภาคม ไปต่อกันได้ปกติเลยนะคะ คันหน้าเดิมๆ สวยๆ ค่ะ รถสภาพสวยใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายนะคะ ภายในก็สวยสะอาดค่ะ ทรงดีขับขี่ได้นะคะ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาไปใช้งานการสามารถติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนด้วยนะคะ ติดต่อเน้นโทรคุยกันโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ